คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำท่าออกกำลังกายเป็น Flutter Kick นะคะ จะเป็นการเล่นโดยไม่ใช้อุปกรณ์นี้แล้วค่ะคราวนี้จะเป็นการเล่นเน้น body weight นะคะ เน้นน้ำหนักของลำตัวเรา เป็นหลักนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองสาธิตท่านี้ก่อนนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้เคยลองทำท่านี้เลยนะคะ เราจะมี easy option นะคะ ง่ายๆเลยอันดับแรกนะคะ นอนราบไปกับพื้นนะคะ จากนั้นนะคะให้มือทั้งสองข้างนะคะ เอาไว้ใต้สะโพกนะคะ สำหรับคนที่ไม่เคยทำนะคะ คราวนี้ยกเข่าขึ้นมาอย่างนี้แบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้ กระดกปลายเท้าขึ้นนะคะ คราวนั้นเตะสลับขึ้นอย่างนี้นะคะ เตะสลับขึ้นธรรมดา เกร็งหน้าท้องนิดนึงนะคะ รู้สึกตรงนี้นะ เกร็งหน้าท้อง สะโพกก็จะได้ออกแรงนะคะ ขึ้นลงช้าๆสำหรับคนที่มีความแข็งแรงแล้วนะคะ คราวนี้เราจะเหยียดขาตรงในลักษณะแบบนี้ เตะสลับขึ้นมา เกร็งหน้าท้อง เกร็งหน้าท้องนะคะ พยายามเกร็งหน้าท้องไว้ ขาเหยียดตรงปลายเท้าชี้ไปด้านหน้า ขึ้นลงช้าๆนะ ทำแบบนี้นะคะ 8 ถึง 15 ครั้งนะคะ ต่อ1เซต ท่านี้จะเป็นการฝึกความแข็งแรงของหน้าท้องนะคะ แล้วก็ ส่วนต่างๆนำมาก็จะเป็นสะโพกนะคะ ท่านี้ เก่งไว้นะคะ เกร็ง ขึ้นลงช้าๆ โฟกัสที่กล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ หายใจเข้าออกตามปกตินะคะ ไม่กั้นลมหายใจนะคะท่านี้ สำหรับ easy option นะคะ เราจะกลับมาเหมือนเดิม ยกกระดกปลายเท้าเหมือนเดิมนะคะคราวนี้เตะขึ้นนะคะสลับกัน อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่มีความแข็งแรงนะคะ ลองเอาท่านี้ไปฝึกดู กลับมา advance เหมือนเดิมนะคะ ปลายเท้าชี้ไปด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะ ขาเหยียดตรงนะคะ พยายามเกร็งหน้าท้องนะคะ ขึ้นลงช้าๆนะคะ โฟกัสที่กล้ามเนื้อหน้าท้องเหมือนเดิม